เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ค่อยติดบ่ติด อ๋อโอเค
อิหยังค่ะ
ไม่ประหยัดไม่บ่ติด
สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า มากินข้าวนำแพจ้า เพได้แจ่วกุ้งเด้มื้อนี้กับไข่มดแดงพอเอาเหยาะ
สวัสดีครับ
เอาข้าวเหนียวอีกแล้วมื้อนี้
มา เอาข้าวเหนียวเนาะบ่แม่นข้าวเจ้า นี่นอนหลับกินข้าวไปปั้นหนึ่ง
มีเรื่
ปั้นซ้ำ
องทุกข์ใจสิเว้าให้ฟัง เสียใจ จักสิร้องจักสิไห้
เหรอ
นั่งบังพัดลมเมีย
อันนี้บ่ได้ก้อยเด้อพี่น้องไข่มดแดง ติดใจน้ำปลา ส้มปลา ส้มปลาตอง ตั้งได้ ซื้อผักแพรวมันงามๆมาก ซื้อไข่ลูกมากว่าเพิ่นสิเสียใจ ซื้อไข่ลูกมาเครื่องแผง จักหน่วยวะ
15ต้มไว้
ต้มไว้ ต้มใส่หม้อไว้ มันก็เย็นแล้วล่ะ เพิ่นว่าสิ
กินกับผักแพรถ่ายคลิปซั้นเดะ
กินกับผักแพรวมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะ อุตส่าห์สั่งเขาเจ้าในเพจ กลับมาจากในบ้านบ่มีคนอยู่เรือน มีแต่ลุงใดก็เลาก็
เกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าดกหญ้าอยู่พู้น ซื้อมาจักบาท
250
250บ่ได้กินจ้อย ต้มไว้แล้วพักไว้แหม อิหยังเอามาเอารู้จักบ่พี่น้อง กา ถามลุงใดว่า โอ้ย เห็นมันบินส่วนๆซานๆอยู่ว่ามันมากินอิหยังว่าซั่น
กาพี่น้อง เพราะว่า เป็นหยังคือว่ากาติ ถ้าว่าหมาเต่ามันอยู่สูง อยู่เคียมรถ
สูงส่ำรถเข็น
มันต้องตกลงมา ถ้าหมานะ อันนี้กา อันนี้เปิดคือคนเปิดเอาน่ะ เปิดฝา ฝาหม้อตกลงข้างล่างแล้วก็หายไปเบิดเลย
เหลือ3หน่วย
ไข่ คือจั่งต้มให้เนเน่น่ะในหม้อนึ่ง แต่ว่าอันนี้เพชรต้มใส่หม้อก็เลยเอาไปง่ายก็เลยไปเบิดแผงเลย
เห็นจะเปียก ไปนำมึง
เห็นแต่เปียกบ่
นี่แหละเขาว่ากาคาบไข่ คาบได้อีหลีปากมันกว้างอีหลีพี่น้อง ที่แรกแต่หน่อยบ่เชื่อเดะว่า กากินไข่ได้
ไปเบิดเลย หน่อยมาบอก เอ้า ไข่เจ้าคือเหลือส่ำนี้แม่
เพิ่นว่าสิซื้อมา คิดอยากนำมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องมึง บ่ได้กินจ้อย เหลือ3หน่วย ก็สิกินพอหายอยาก ก็ส่ำว่าเฮ็ดบุญเลี้ยงกา ส้มปลาตองพี่น้องห่อพอดีกิน ปลาตองปลาตอง ครับ กัดบักพริกใส่นำ
สมหัวก็มีแล้วพี่น้อง
ตัวไหนบ่ได้ไปเก็บบักพริก
ถ้าสิมาถ่ายคลิปกินเบิ่งแซ่บๆเด้อว่ะ เฮ็ดแจ่วเกลือขึ้น
เห็นเขาเจ้ากินติ
บ่เห็นอัน ที่เป็นกะเทยแหมกิน อันใดเราบ่เคยกินเราก็อยากกินแหล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพชรเคยกินอยู่เที่ยหนึ่ง มันก็เป็นกึดๆๆๆอยู่ดอกหวา ตาหน่อยนี่บ่กินเลย เพชรก็เลยอยากสั่งมาลองกินอีกเบิ่งนะ ว่าจะกินจ้อย เหลือ3หน่วย ได้กินอยู่ดอก สิเฮ็ดแจ่วเกลือกิน
ขนาดปิดฝาหม้อไว้นะ
บ้านอยู่นอกทุ่ง
แต่ว่าหมาบ่มีหรอก
ไอ้ขาวเนี่ย เราเอาแนวกินไว้สิ บ่มีการมากิน มีแต่กาพี่น้อง แล้วก็หมามาแต่ทางอื่น
เทิงคนบ่อยู่พร้อมพี่น้อง สาหลายน้ำไห้น้ำหน้า
มันต้องมีคนหนึ่งอยู่เนาะ
เพราะฉะนั้นก็เก็บให้เป็นเขาที่เขาทาง
เขาโทษมันก็บ่ได้เดะเนี่ย
ธรรมชาติเนาะ ห่วงโซ่อาหาร
เราบ่เก็บเอง เก็บแต่เราเก็บบ่ดี
เอาผิดหยังก็บ่ได้เด้อแจ้งความก็บ่ได้
ว่าไปแจ้งความจับอีกา
เนาะ แต่ลพบุรีเขายังแจ้งความจับลิง
เดี๋ยว อี
นักท่องเที่ยวไปเที่ยว
จับข้อหาหยัง
ลิงกระชากกระเป๋า ตำรวจก็จักสิเฮ็ดจั่งใดแหล้ว
ไปตามใจหรอก
ตามถึงอันนั้นแหล้ว
แต่ว่าลิงมันย้านกะปิ
ถือกระเป๋าไป จั่งซี้แหล้วย่างเท่ๆมันก็โดด ลิงอันนั้นขู่พร้อมเด้อ
เดี๋ยว
ลิงลพบุรี มื้อนั้น
กินยกพวกตีกันบ่
มื้อนั้นข้อยถือเบียร์ ข้อยบ่รู้เนาะข้อยถือเบียร์กระป๋องน่ะ ข้อย
เจ้าไปไส
ไปลพบุรี
เจ้าเคยไปลพบุรีอยู่
ไปข้อยไป ข่อยพาหมู่ข่อยไปเอาใบคัดเลือกทหาร
อืม
เออ มันว่า ป่ะเดี๋ยวพาไปเดิน อิหยังอะ ปราสาทแหม ข้อยก็เอิ้น
ปราสาทลิงบ่
บ่แม่นปราสาท หินปราสาทหยังแต่ว่าลิงขึ้นไปอยู่แหม
เตี่ย
อืม เป็นเมืองเก่าเด้ลพบุรี ก็ซื้อเบียร์กินคนละกระป๋อง โอ้ลิงเยอะเนาะว่าซั่น พอจะมาพอมันเห็นเฮาถือกระป๋องมันแล่นลงมาเลย แล่นลงมาที่แรกแล่นลงมาตัวหนึ่ง ไอ้น้อยไอ้น้อยไอ้น้อย กูลืมบอกมึงทิ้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 งว่าท่าน ทิ้งทำไมเราว่าท่าน มันคูเอาเสร็จแล้วเฮ็ดหน้างีกหน้าใส่อ่ะทิ้งว่าท่าน ก็เลยโยนให้มัน ได้ขวดเบียร์แล้วมันก็แล่นขึ้นข้างบน
อืม ต้องทิ้งให้มันติ
อืม บ่ถิ่มบ่ได้เด้อ มันคู มันสิกัด มัน หมู่ข่อยมันว่า
มันกัดบ่ลิงนี่
หึ
ลิงมันกัดบ่
กัดแหล้วเนาะ
กัดอยู่เด้เนาะ
อืม เขาจะมันกัดบักพร้าวออกเป็นแซงบ่
อืม
กำครบ หมู่ข่อยว่ามันย้านทหาร ลพบุรีกับเมืองทหารเนาะ แต่มันเก่งบ่เก่งอ่ะ มันปล้นรถไฟอะ ปล้นรถไฟไปรบกับทหารน่ะ แล้วมันแพ้ทหาร มันก็เลยย้านเสียงคอมแบท เวลาทหารใส่คอมแบทมาแต๊บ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 น่ะ
ย้านบ่
อืมมันย้าน
อืมแซ่บ
ทหารหลายเลย ลพบุรี
ไปลองเอาอันนี้มากินมันก่อน
เอาอย่าง
ไข่
ต้องเฮ็ดเกลือแก้ว
ก็นี่แหละเขาสิเฮ็ด
เกลือรสดีกับ
พริกไทย
พริกไทยเออ ภาคอีสานนี่ ข้อยไปเที่ยวครบทุกจังหวัดนี่ยังวะ
พ่ออันนั้นอยู่จังหวัดใดพ่อ
อิหยัง
เตางอย
เต่างอย บ่แม่นอยู่หนองคายบ่
สกลบ่
จักวะ
สกลนครบ่จ้าพี่น้องเตางอย
อืม
เบิ่งเพจ
มีจังหวัดสกลข้อยบ่เคยไป สุรินทร์ ศรีสะเกษ
โอ้มันเป็นมา
ศรีสะเกษไป สระแก้วเคยไปบ่วะ สระแก้วบ่เคยไป โคราชไป สระบุรีไป
เออนี่มันเป็นจั่งซี้
ฮะ เออ ยกขึ้นให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่โลด อืม ให้เกลือแก้ว กินกับผักแพรวจั่งแซ่บ
เออมันแซ่บนี่หว่า
ข้อยเห็นเขาเจ้ากินคือกันนั่นล่ะ
ก็เห็นกระเทยที่ควงบักแตงไหม ก็กินไหม
ผู้ใด
กระเทยหน่อย สวัสดีจ้ะแม่นะ
เลาชื่อว่าหยัง
ผมบ่รู้ ที่เราสวัสดีจ้ะแม่สวัสดีจ้ะนั่นแล้วก็เอาบักแตงขึ้นมาแล้วว่านี่ของโปรดเด้อ ของกระเทยที่เราว่า กระเทยหน่อย
แต่ว่าของกินแต่ละ จังหวัดก็ มีความแซ่บแตกต่างกันเนี่ยของขึ้นชื่อ
ร้อยเอ็ดอิหยัง ข้าวปุ้นซาว
ข้าวปุ้นซาวพนมไพรบ่
ร้อยเอ็ดอะ
ข้าวปุ้นขึ้นชื่ออยู่แล้วร้อยเอ็ด
ขนาดบุญผะเหวดยัง
กินข้าวปุ้นบุญผะเหวด เขาเจ้าก็ยังว่า ชัยภูมิก็อิหยัง
หม่ำ
หม่ำบ่ หม่ำชัยภูมิ มันแล้วแต่พื้นที่ หม้องใดที่เขาเจ้าเคยค้าขายเป็นนายฮงนายฮ้อย เขาเจ้าก็สิพวกดังพวกเนื้อพวกหม่ำพวก ส้ม ทางชัยภูมิ ติดขอนแก่นติดอันนี้ไปนี่เขาเจ้าแต่ก่อน มันเป็นทุ่งกว้างแหม เขาเจ้าไล่งัวไล่นั่น เขาไปขาย นายฮ้อย ผ่านดงพญาเย็นดงพญาไฟ
นายฮ้อยทมิฬ
แต่ก่อนพ่อใหญ่ข้อยก็เป็นนายฮ้อยนะ
บ่
งัวควายรวยกว่าหมู่พู้นล่ะ นามีจักทุ่ง นายฮ้อยเคน
ข้อยเบิ่งทรงก็คือสิรวยอยู่ดอก นาเลาหลาย
งัวเต็ม เจ้าเห็นเรือนหลังเก่าบ่ ขนาดเขาเจ้า ทุบออกครึ่งหนึ่งเลยน่ะ
ที่ย่าเซ็งอยู่นั่นบ่
ทุบออกครึ่งหนึ่ง รื้อออกครึ่งหนึ่งนะ
เจ้
แต่ก่อนนี่ หลังใหญ่ เสาไม้อะไม้ทั้ง เสา กกไม้ทั้งต้นน่ะพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดเสาอะ
สมัยแต่กี้เนาะเพิ่นมีแต่เฮ็ดแบบ ไม้เทิงต้นเลยอะ
ลูกหลานหลายๆ ยามวันหยุด เอา อยู่หลังบ้านแฮ่งมีกล้วยหลายเนาะ เอาใบตองกาบกล้วยแหม มาถูเรือนให้มันเหลี่ยมเหลียวไปนี่บู๊เหลี่ยมไม้
ถู
เหลี่ยมมับมับมับ
เฮ็ดม้าลากกัน คนหนึ่งนั่งคนหนึ่งลาก ถูเหลี่ยมเหลี่ยมดีขนาด สมัยแต่กี้บ่มีดอกไม้ถูบ้านถูบอกถูบ้าน มีแต่
กวาดออกก่อนจึงถู
การ กล้วย
ลูกหลานหลายๆ
โรงเรียนคือกัน ถูโรงเรียนคือกัน
หลังใหญ่บ้านพ่อใหญ่ แบ่งเป็นห้องห้องห้อง
อือแซ่บเด้อล่ะพี่น้อง
เพราะว่าบ้าน บ้านพ่อใหญ่ตาหน่อยน่ะมันติดคุ้มน้ำนะเขาเจ้าเลยสร้างสูง เวลาน้ำท่วมก็เลยบ่ได้ท่วม บ่ได้ท่วมนะเพราะว่า
ยกสูงเนาะ
ยกสูง ไป ครับ ไปก่อนครับสวัสดีครับ